สวัสดีครับ ดี พี ประดับยนต์นะครับ วันนี้ ผมวรพงษ์คำทัศน์นะครับ ขอรีวิวในส่วนของกล่อง แอนดรอย นะครับ กล่อง แอนดรอย ความคมชัดระดับ สี่ เค นะครับ ก็กล่องรุ่นนี้เนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับ ก็ ตัว ซี พี ยู นะครับเป็น ซี พี ยู ที เอส เก้า นะครับ ที เอ็กซ์ โมเดล Tx หก A นะครับ RAM สี่ จิก rom สามสิบสอง จิก นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดู unbox กันเลยดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ตัวเครื่อง Tx หก Series นะครับ ก็มาพร้อมกันกับเสา Wi-Fi นะครับ มีอะไรบ้าง มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ จะมีช่อง ยู เอส บี ทั่วไปอีก สอง ช่องนะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับเสียบแลนนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Power In นะครับ แล้วก็มีตัวเสียง เอส พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นเสียงกึ่งออกดิจิตอลนะครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็วัสดุก็ถือว่า ทำมาเรียบร้อยดีนะครับ ใส่ ที เอฟ card ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ก็มีช่องแผงระบายความร้อนนะครับ ก็จะเห็นตัว ซี พี ยู อยู่ข้างในเลยนะครับ แผงระบายความร้อนรอบตัวนะครับ ครับ ก็ต่อมามาดูข้างในอีกนะครับ เขาก็มีคู่มือให้เนาะ มีคู่มือให้ นะครับ มี power adapter นะครับ power adapter มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ มีรีโมทนะครับ รีโมท ก็ หมดแล้วในกล่องไม่มีอะไรแล้วครับ ในกล่องไม่มีประโยชน์แล้วเอาทิ้งก่อน นะครับ รีวิวแบบไม่มีตัดต่อนะครับ ก็ยาวๆเลยนะครับ ต่อมารีโมทเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็เปิดปิดเปลี่ยนช่องนะครับ กด Home กด Back แล้วก็ขอดูก่อนในกล่องเขาไม่มีแถมถ่านมาให้นะ มีถ่านไหมนะครับ ก็ใช้ถ่าน ขนาด สาม เอ นะครับ สองก้อนนะครับ เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ เตรียมไว้อยู่แล้ว ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ถ่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดเครื่องครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องมา เดี๋ยวเครื่องจะเหงานะ ไม่มีถ่านใช้งานนะกดควบคุมได้ โอเค แปะไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มเสียบปลั๊กเพื่อเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกก็ ตัวเครื่องเนี่ย ก็เสียบทำการเสียบ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปก่อนเลยนะครับ เพื่อให้เขาพร้อมในการใช้งานนะฮะ เสียบ เสียบไม่เข้า โอเค เสียบแล้วนะครับ แล้วต่อมาก็ เสียบแค่สองอย่างนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Power Adapter นะครับ Power Adapter ก็เสียบ นะครับก็ทำการเสียบ เสียบผิดอุ้ย นะครับ ก็เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดการบูตแล้วนะครับ การบูต นี่จอทีวีครับ อย่าลืมเปิด นะครับ เดี๋ยวเราซูมไปที่จอทีวีเลยละกัน อ่า นี่นะครับ ก็หน้าต่างเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของ interface ของ ตัวนี้จะเป็นกึ่งๆใช้เฟิร์มแวร์ของระบบ Kodi นะครับ Kodi นะฮะก็ นี่คือหน้าต่างหลักของเขาเลยนะครับ ก็ผมก็จะซูมให้เห็นตัวกล่องด้วยนะฮะ กล่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าของจริงครับของจริง อ่า เนี่ยนะครับก็ตอนนี้เรามาลองใช้เป็นแบบรีโมทดูนะครับ รีโมทเห็นไหมฮะ จะเห็นการเคลื่อนไหวนะครับเมื่อเรากดรีโมทนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยตอนนี้เราเครื่องเพิ่ง on มาใหม่ๆสดๆนะครับสิ่งที่สำคัญอันแรกเลยคือเราต้องทำการเชื่อม เข้าสู่การตั้งค่าระบบออนไลน์นะครับก็มาที่ตั้งค่า นะครับมาที่ตั้งค่า กดกดโอเคเพื่อยืนยันเข้าสู่ตั้งค่านะครับ นะครับก็อย่าลืมชี้รีโมทไปที่ตัวกล่องนะครับเพราะมันเป็นอินฟราเรดนะครับแล้วก็กด Internet Setting นะครับ เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสให้เรียบร้อย นะครับ แล้วกดโอเคเพื่อล็อกอิน Connect นะครับทำการ Connect Connect Successful นะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้าสู่โหมดออนไลน์ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ กด Back ได้เลยนะฮะ กด Back ออนไลน์แล้วนี่ฮะ นะครับ แล้วก็กด Home นะ กด Home ตรงนี้ได้ฮะ Home นี่ครับ Home กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ลองขั้นแรกเลยเอาลองเข้า YouTube เลยดีกว่า เข้า YouTube เลย นี่คือการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ยังไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ เชื่อม Wi-Fi Hotspot ก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ก็เรา skip ไปก่อนนะครับ นี่นะครับมาแล้ว มาแล้วครับ แล้วลอง search ดูนะฮะ ลอง search ดู อ่าผมจะลองเป็นแบบไฟล์ เอช ดี Full เอช ดี เลยแล้วกันนะฮะ ว่าดูว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะสามารถดึงวิดีโอมาได้ที่ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ สี่ เค วิดีโอ นะครับ เลือกเป็น หกสิบ เฟรมเลยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเป็นภาพนี้แล้วกันนะฮะ จะไม่ติดลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับ เพิ่มลดเสียงฮะ นี่เพิ่มสุดแล้วทีวีเครื่องนี้นี่เห็นไหมฮะ ดูภาพนะครับ ภาพ จอนี้ก็จอ แอล ซี ดี ธรรมดานะครับ ก็เลยอาจจะดูว่าภาพอาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะครับ มาดูว่าสเปคตัววิดีโอนี่มันมาที่ความละเอียดที่เท่าไหร่ ตอนนี้มาที่ auto ครับ หนึ่ง หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี นะครับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ประมาณ สอง เค นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ภาพ ภาพกิฟลองดูภาพอื่นนะฮะนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันต่อว่าสเปค ซี พี ยู เขาแค่ไหนนะครับ ขอบคุณครับ